สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแบรนด์ของ United Lace นะคะ และ เอ็ม ซี Neon เช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับผ้าลูกไม้เนี่ยช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพให้คุณกลายเป็นสาวทันสมัยได้อย่างไรค่ะ ท่านผู้ชมคะและเทปนี้นะคะไม่ใช่เทปธรรมดาค่ะ เราจะมีแขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยค่ะ เกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ ผ้าลูกไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็จะเป็นผู้บริหารค่ะที่สามารถที่จะใส่เสื้อผ้านะคะ ในการทำงานและในชีวิตประจำวันอยู่แล้วด้วยค่ะ และขอต้อนรับนะคะ แขกรับเชิญของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขออนุญาตเรียกพี่มนต์กับพี่เมย์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่มนต์กับพี่เมย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะก็มนนะคะนฤมลจากบริษัทมนตาเทรดดิ้งนะคะปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารของบริษัทมนตาเทรดดิ้งค่ะซึ่งขายผ้าผลิตยูนิฟอร์มแล้วก็ส่งออกประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเมย์นะคะเมย์รีเมธรรมศาสตร์สิทธิ์นะคะเมย์เป็นผู้ผู้บริหารของบริษัทสุพรรณคลาสสิกโฮมค่ะนำเข้าและผลิตเฟอร์นิเจอร์นะคะหลากหลายสไตล์ค่ะมีสไตล์หลุยส์คลาสสิกวินเทจแล้วก็โมเดิร์นด้วยค่ะ
ค่ะ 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 โห ท่านนี้นะคะพี่เมย์นะคะก็ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ของพี่มนต์นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะอยากจะให้พี่มนต์ค่ะช่วยแนะนำค่ะไลฟ์สไตล์ของตัวเองหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองเหรอคะก็จะเป็นคนชอบเที่ยวคาเฟ่นะคะไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคนสายบุญแล้วก็สายคาเฟ่นะคะ
อืมสายเที่ยวนะคะต้องเที่ยวคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปวัดทำบุญด้วยนะคะ แล้วพี่เมย์ล่ะคะ
ส่วนเมย์ช่วงนี้งานเยอะหน่อยค่ะก็
ค่ะ
วันๆก็จะพบผู้บริหารค่ะผู้บริหารรหัสระดับสูงค่ะมีพบผู้ใหญ่ค่ะ
อืม
แล้วใช่ค่ะแล้วก็เราก็ต้องแต่งตัวดีหน่อยค่ะเพราะว่า
ทำงานเยอะ เราพบผู้บริหารนะคะ
ใช่ค่ะ
ออกงานบ่อยนะคะพี่เมย์ก็ต้องแต่งตัวดีหน่อย
ค่ะค่ะอาจจะ ดีค่ะอยากแต่งตัวที่ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูแพงด้วยค่ะ
อ่านะคะตอนนี้เดี๋ยวให้พี่มนต์นะคะช่วยแนะนำสไตล์การแต่งตัวปัจจุบันหน่อยค่ะว่ามียังไงบ้างคะ ชุดทำงานเป็นแบบไหนเนี่ยชุดออกงานเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ สไตล์การแต่งตัวปัจจุบันนะคะก็จะเป็นแบบมีทั้งลูกไม้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วก็จะเป็นชุดแบบธรรมดาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำงานก็จะแบบว่าเป็นเชิ้ตเอ่อกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาออกงานก็จะเป็นแบบผ้าลูกไม้แล้วก็เป็นเดรสหรือเป็นแบบชุดแสกยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าชุดเดรสชุดราตรีออกงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ชุดทางการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นของพี่มนต์เรามาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะประมาณแนวๆนี้ค่ะนี่จะเป็นชุดออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดไปคาเฟ่นะคะสไตล์พี่มนต์นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นชุดออกงานทางการนั่นเองนะคะอ่ะไปถามพี่เมย์บ้างดีกว่าค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปกติคือพี่เมย์แต่งตัวเป็นชุดลูกไม้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปกติแต่งชุดผูกไว้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่ต้องพบผู้ใหญ่ค่ะ
อืมไปในโอกาสที่แบบว่า
ค่ะค่ะ
พบลูกค้า
ค่ะพบลูกค้าระดับสูงทั้งหมดนะคะซี
อ
อี โอ บืริษัทอะไรเงี้ย
ม ต่างๆเลยแล้วชุดจะเป็นสไตล์ไหนคะ
ค่ะค่ะ ไปแบบชุดแซกค่ะ จำสูตรก็มี
จำสูทก็มีชุดแสกก็มีนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ก็แต่งลูกไม้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็มีประดับบ้างอ่ะจะได้ดูแพงค่ะค่ะ
อืม มีประดับด้วยนะคะ แล้วก็เลือกปกติแล้วเนี่ยพี่เมย์จะไปเลือกซื้อผ้าลูกไม้ที่ไหนคะ
ส่วนใหญ่พอดีไม่ไม่ค่อยมีเวลาจะดูในออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในออนไลน์นี่คือมีวิธีการเลือกยังไงคะ มีปัญหายังไงบ้าง
แรกๆก็มีปัญหาค่ะเพราะว่ามีรูปที่ เวลาได้ของอะไม่ตรงกับ
ค่ะ ไม่ตรงปกอืม
รูปค่ะใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะดูที่ราคาหน่อยถ้าราคาแบ่งแพงนิดหน่อยก็จะมั่นใจหน่อย
อ๋อจะมั่นใจขึ้นนะคะ
ถ้า
เพราะว่าบางร้านเนี่ยใช้รูปเดียวกันเลย
ค่ะ
แล้วส่งมาบางทีไม่ตรงปก
ใช่ ใช่ค่ะถ้าลูกไม้ถ้าแบบราคาถูกๆคงไม่ได้
อืม คงไม่ได้ของที่ดีมากใช่ไหมพี่เมย์ก็จะดูที่ราคาก่อนแล้วก็ดูร้านที่แบบว่า
งานดีๆค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะด้วย ไว้ใจได้ follower เยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีรีวิวดีๆค่ะ
อืมน่าเชื่อถือ อ่าดูในรีวิวด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวให้พี่ๆทั้งสองคนนะคะช่วยบอกหน่อยว่าผ้าลูกไม้เนี่ยช่วยให้บุคลิกภาพของพี่อะดีขึ้นได้อย่างไรบ้างค่ะ
อ่ะมนค่ะ
มุนกันเลยค่ะ
ก็สำหรับมนนะคะมนรู้สึกว่าผ้าลูกไม้ใส่แล้วดูดีมีชาติตระกูลอะไรอย่างเงี้ยดูแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากมนจะไปหาซื้อผ้าลูกไม้ก็คือจะไปเอ่อพารากอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าไอคอนสยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นแบบคือคนที่ใส่ผ้าลูกไม้ก็คือแบบต้องมีตังค์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ช่วยเสริมบุคลิกภาพให้เราด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูดีดูคุณหนูนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพี่เมย์อะคะ
ของไม่ก็เหมือนมนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเลือกเอ่อร้านดีๆแล้วก็แบบดีๆที่ไม่ดูแก่
อ่าอืม
ค่ะอันนั้นสำคัญที่สุดค่ะผ้าลูกไม้ต้องจับเนื้อผ้าด้วยค่ะ
อืมจับเนื้อผ้าด้วย
ถ้าซื้อในออนไลน์อาจจะจับไม่ได้แต่ก็ก็สามารถดูในราคาที่บอกเมื่อกี้แหละ
ดูค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมบุคลิกภาพของเราอย่างไรบ้าง
ค่ะ แล้วก็ไม่ชอบ เอ่อทำให้ดูแพงค่ะดูแพงแล้วก็ดูมั่นใจมากเวลาพบลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะแบบ
ค่ะ น่าเชื่อถือ
ให้แบบ
ให้เราดูสวย
ใช่ดูสวยแล้วก็ดูมั่นใจแล้วก็เอออาจจะผ่านงานง่ายหน่อยเพราะบุคลิกก็สำคัญที่สุดอะค่ะ
ให้เราดูมั่นใจ อ่า เราไปขายงานจะได้ผ่านงานง่ายด้วยนะคะสมัยนี้นะคะก็คือผ้าลูกไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าแก่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ใช่ดูมีอายุแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ดูดีใช่ไหมคะพี่พี่
ใช่ค่ะเห็นเห็น
เพราะพี่พี่ก็ใส่กันเป็นประจำ
สมัยนี้มีแบบเยอะมากค่ะ
ค่ะ
วัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะแบบผ้าลูกไม้ที่ผสมกับกางเกงยีนอย่างเงี้ยก็ดูเก๋ดีอะค่ะ
อืมใช่แล้วก็มีออกแบบว่าผสมผสานกับผ้าแบบอื่นด้วยนะคะ แล้วก็รูปแบบต่างๆกางเกงยีนก็มีด้วยเหมือนกันนี่อย่างนี้นีออนก็ใส่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเดรสค่ะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมก็อย่างแขกรับเชิญของเราได้บอกไปนะคะ ว่าท่านเนี่ยใส่กันเป็นประจำเลย ไม่ว่าจะในเรื่องของการออกงานพบปะผู้ใหญ่นะคะ พบแขกผู้ใหญ่คุยกับลูกค้าหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะพี่มนต์ไปเที่ยวค่ะคาเฟ่หรือว่าไปออกงานนะคะ ไปงานแต่งหรือว่าทำงานนะคะชุดออฟฟิศเนี่ยพี่มนต์ก็ใส่แบบนี้เป็นประจำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดผ้าลูกไม้เนี่ยทำให้เราดูสวยนะคะ แล้วก็ดูเป็นสาวทันสมัยในสไตล์ของคุณเองค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากมองหาผ้าลูกไม้นะคะ อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ของ United Lace ด้วยนะคะ วันนี้นีออนก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่มนต์แล้วก็พี่เมย์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยกันแล้วก็มาแชร์นะคะ แบบความรู้สึกเกี่ยวกับผ้าลูกไม้ด้วยค่ะยังไงติดตามเรานะคะต่อไปค่ะ ในคลิปหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ